สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสาระกันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่ต้นได้รับเข้ามานะครับเยอะมากนะครับก็คือพี่ต้นครับทำยังไงนะครับ ผมจึงจะสามารถที่จะลดไขมันก้อนล่างสุดนะครับทำให้ซิกแพคของผมเนี่ยมันเห็นชัดครับซึ่งวันนี้นะครับต้นจะมาตอบนะครับคำถามเหล่านี้นะครับทั้งหมดนะครับโดยที่จะตอบนะครับแบบคมชัดลึกตอบแบบจริงๆเรียวๆนะครับแล้วก็ไม่โลกสวยนั่นเองครับก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะว่าแฟตนะครับหรือว่าไขมันท้องล่างเนี่ยมันคืออะไรนะครับและทำไมนะครับมันถึงออกยากแท้นะครับไขมันข้างล่างพุงนะครับหรือว่าไขมันที่ท้องล่างเนี่ยมันเป็นส่วนที่จริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนมีอยู่นะครับและมันเป็นบริเวณที่เอาออกยากที่สุดซึ่ง body type เนี่ยมันจะมีผลมากๆนะว่าแนวโน้มหุ่นของเราเนี่ยเมื่อเราฟิตหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยหุ่นจะไปในแนวทางไหนนั่นเองนะครับความลับนะในการลด fat หรือว่าท้องล่างนะครับก็คือ ไม่มีครับใช่ครับไม่มีครับ ซึ่งไม่ใช่ว่ามันไม่มีวิธีที่จะเอามันออกเลยนะครับแต่ว่าต้นจะบอกว่ามันไม่มีวิธีอะไรที่พิเศษเลยนะครับสำหรับการลดไขมันที่ท้องล่างนะครับซึ่ง fat นะครับหรือไขมันมันก็คือ fat นั่นแหละก็คือไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็น fat ที่หน้านะครับ fat ที่เหนียงนะครับ fat ที่คอ fat ที่อก fat ที่ขานะครับ fat ที่ก้นนะครับทุกอย่างนะครับก็คือ fat เหมือนกันหมดนะครับตอนที่ไขมันเราลดเนี่ยมันจะลดนะครับพร้อมๆกันนะครับก็คือลดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ส่วนที่เอาออกยากที่สุดเนี่ยก็คือท้องล่างนะครับเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ burn ท้องล่างได้นะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือเพิ่ม activity ของเรานะครับหรือว่าเพิ่มกิจกรรมในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับหลายคนที่ออกกำลังกายนะครับมักจะออกกำลังกายแต่ไม่รู้นะครับว่าแต่ละวันของเราเนี่ยออกกำลังกายและเราพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่านะครับบางคนนะครับชอบที่จะดันพื้นนะครับเช่นดันพื้น สิบสอง ครั้งนะครับสี่เซตนะครับแล้วก็เข้าใจว่า body weight เนี่ยจะทำให้กล้ามใหญ่นะครับแล้วก็ fat เนี่ยลดได้ดีนะครับซึ่งการที่เราเล่น exercise เดิมๆนะครับจำนวนครั้งเดิมๆตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยมันจำเจนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไม่ได้พัฒนาเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องกลับมามองที่ตัวเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเอ็กซ์ไซส์หรือว่าออกกำลังกายได้นานแค่ไหนนะครับวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็เข้มข้นหรือเปล่านะครับมีพัฒนาการหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดันพื้นได้ สิบสอง ครั้งนะครับเราก็ลองเพิ่ม limit ของตัวเองดูนะครับเป็น สิบห้า ครั้งนะครับยี่สิบ ครั้งนะครับหรือว่า สามสิบ ครั้งนะครับก็เป็นการที่จะ burn แคลอรี่ได้เพิ่มเติมนะครับมากๆและเมื่อเราออกกำลังกายเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่ม activity นะครับอย่างเช่นการ cardio นั่นเองนะครับอย่างต้นเนี่ยถ้าวันที่ต้นว่างๆเนี่ยต้นก็จะออกมาเดินนะครับในตอนเช้านะครับสักประมาณ สามสิบ นาทีนะครับก็จะเป็นการใช้แคลอรี่นะครับแล้วก็ burn พลังงานส่วนเกินได้นะครับโดยที่ไม่ทำให้เราเหนื่อยมากนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลกับเอ็กซ์ไซส์หลักของเรามากนั่นเองนะครับหรือ เราสามารถนะครับที่จะทำ HIIT นะครับหรือว่า High Intensity Cardio ได้ปิดท้ายนะครับของการ Workout ปกติของเรานั่นเองนะครับสักประมาณสัก เจ็ด นาทีนะครับหรือ สิบสี่ นาทีนะครับก็เข้านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มแคลอรี่ในการ burn นะครับแต่ละวันของเรานั่นเองนะครับซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะทำให้ไขมันเราเนี่ยมันค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนั่นเองครับอย่างที่สองนะครับก็คือคุมอาหารนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คือต้นตอบไปในเพจเยอะมากๆนะครับและมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับพยายามอย่าไปฟังนะครับคนที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องคุมอาหารหรอกเรา เราเล่นออกกำลังกายหนักขนาดนี้เราไม่ต้องคุมนะครับหุ่นดีอยู่แล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการทำแบบนั้นนะครับถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาเป็นเวลาปีหนึ่ง สองปีหรือว่าสามปีแล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีประสบการณ์นะครับในการเลือกอาหารนั่นเองนะครับและคำว่าคุมอาหารของเขาเนี่ยบางทีมันก็ไม่เหมือนกับเรานะครับและยิ่งคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยมาออกกำลังกายเนี่ยยิ่งต้องโฟกัสเรื่องนี้มากๆนะครับก็คือการคุมอาหารในช่วงแรกนะครับและหลุดไม่เยอะนั่นเองนะครับอาจจะหลุดสักหนึ่งมื้อนะครับถึงสองมื้อต่อสัปดาห์นะครับพออนุโลมได้นะครับแต่ให้เน้นนะครับอาหารที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าเราจะกินอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าหุ่นก็จะดีนะครับเหมือนคนอื่นเขานะครับเพราะถ้าเราทำแบบนั้นได้รับรองว่ามันจะไม่แฟร์นะครับโลกนี้มันจะไม่แฟร์แน่ๆแล้วก็ไม่แฟร์กับคนที่เขาตั้งใจทำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากหุ่นดีนะครับแล้วก็ลดท้องล่างได้เนี่ยให้นะครับคุมอาหารด้วยวิธีการเลือกอาหารที่ง่ายที่สุดนะครับที่ถ้าเราไม่ชอบการนับแคลอรี่นะครับให้เรานะโฟกัสที่การเลือกอาหารที่ดีเป็นหลักนะครับอย่างเช่นเลือกของต้มและของผัดนะครับขึ้นมาก่อนนะครับเป็นอันดับแรกๆนะครับพยายามอย่าเลือกของทอดนะครับเป็นอันขาดนะครับและส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยก็พยายามเลือกที่ไม่ติดมันนะครับถ้าใครที่เป็นคนทำอาหารเองนะครับอย่างเช่นสันนอกนะครับสันในนั่นเองนะครับเนื้อไก่อกไก่สะโพกไก่อะไรอย่างนี้นะครับพอได้นะครับสันในไก่ได้หมดเลยนะครับก็พยายามเลือกแล้วกันเนาะเหมือนเวลาเราดูอาหารเนี่ยให้ไขมันมันแทรกน้อยที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นวิธีง่ายๆนะที่การดูอาหารว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้มันลีนขึ้นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าหุ่นดีขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการกินอาหารเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเรากำลังทำ caloric surplus นะครับหรือว่า caloric deficit อยู่นะครับซึ่ง caloric surplus นะครับมันคือการที่เราเนี่ยกินอาหารนะครับหรือว่า energy ที่เรารับเข้าไปเนี่ยมากกว่านะครับมากกว่าพลังงานที่เราใช้ไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อมักจะใช้กันนะเพราะว่า ต้องการให้ energy หรือว่าพลังงานที่เรารับขึ้นไปเนี่ยมันมากกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะเพื่อให้เรามีแรงออกกำลังกายมากกว่าปกติแล้วก็ทำให้ exercise เรามีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือ caloric deficit นะครับคือการกินน้อยกว่าออกนั่นเองนะครับหรือว่าการ burn แคลอรี่ได้เยอะนะครับกว่าพลังงานที่เรารับเข้าไปนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยต้นจะ prefer แล้วก็ชอบไปในทางที่จะ deficit นะครับหรือกิน maintain นะครับก็คือ maintain ก็คือกินประมาณนะครับแคลอรี่ที่รับเนี่ยประมาณแคลอรี่ในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับที่อธิบาย caloric surplus เข้ามานะครับเพราะว่าถ้านะครับเรากินอาหารดีก็จริงนะครับแต่เรากินนะครับมากกว่าที่ใช้ไปเนี่ยก็เป็นผลนะครับทำให้ ร่างกายเราเนี่ยอ้วนได้เช่นเดียวกันนะครับ เทคนิคที่ สาม นะครับก็คือ break นะครับ diet นะครับ การ diet นะครับมันมีข้อดีนะครับก็จริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเรา caloric deficit นะครับหรือว่ากินน้อยกว่าออกบ่อยมากๆจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบเผาผลาญเราเนี่ยมัน drop ลงได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมใครหลายคนที่ออกกำลังกายมานานเนี่ยเขามักจะมีวัน cheat day นะครับหรือว่าวัน break diet นะครับก็คือเลิกการ diet นะครับสัก หนึ่ง วันนะครับหรือสัก สองถึงสาม มื้อนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้ boost นะครับการเผาผลาญของร่างกายเมตาบอลิซึมขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อเราได้ทานอาหารอะไรที่เออเราชอบมากๆมันแบบอร่อยมากๆ แบบอร่อยอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้เขาเรียกว่า energy เรามันกลับมา แล้วก็พร้อมที่จะกลับไป work out นะครับแล้วก็กลับไปสู่ตารางการ diet ของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเทคนิคการ break diet เนี่ยต้นก็ทำนะครับต้นไม่ได้กินอาหาร clean นะครับตลอดเวลานะครับถ้าทุกคนดู vlog ต้นนะครับจะเห็นว่าบางวันเนี่ยต้นก็จะมีกินอย่างข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นอาหารเติมจิตใจอ่ะเออคือพอเรากินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบ มันมันมันฟูมัน fulfill อ่ะเออทำให้พอเรากินแล้วเนี่ยพอกลับไป diet อีกรอบหนึ่งเราก็จะมีแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับมา work out routine แล้วก็ diet นะครับ routine ของตัวเองได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ต้องระวังนะครับสำหรับ beginner นะครับหรือคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆนะครับต้นก็ไม่แนะนำเนาะให้ทำนะครับ cheat meal เนี่ยไม่เกินนะครับหนึ่งมื้อถึง สอง มื้อต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับอย่างที่สี่นะครับจริงๆนะครับถ้าให้บอกนะครับว่าในสิ่งที่ต้นพูดมาเนี่ยข้อไหนสำคัญที่สุดนะครับต้นขอเน้นข้อนี้ให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและต้นทำมาตลอดระยะเวลาเกือบ สาม ปีนะครับนั่นก็คือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับอันเนี้ยต้นพูดไปหลายคลิปนะครับมากๆนะครับลองนึกภาพดูนะครับว่าการที่เราจะมีซิกแพคได้ชัด แล้วก็ท้องล่างเนี่ยหายไปนะครับมันคือร่างกายเราเนี่ยมี body fat percentage ที่ต่ำนะครับแต่การที่เราจะมี body fat percentage ที่ต่ำเนี่ยไม่จำเป็นนะครับว่าเราจะต้องลด fat เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรานะครับต้องการที่จะท้องล่าง lean นะครับแล้วก็ซิกแพคชัดๆนะครับแน่นอนนะครับว่าการ build muscle นะครับหรือว่าการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยเป็น choice ที่ดีมากๆนะครับเพราะเมื่อเรากล้ามเนื้อเยอะขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ fat เราจะค่อยๆ drop ลงนะครับทีละเล็กน้อยเรื่อยๆนะครับตามระยะเวลาของการ train นั่นเองนะครับซึ่งการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่เล่นเป็น weight training นะครับก็พยายามอย่าเล่นแต่ workout เดิมๆนะครับน้ำหนักเดิมๆนะครับพยายามเพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มจำนวนเซตหรือเพิ่มจำนวน rep ต่อเซตก็ได้นะครับหรือคนที่เล่น calisthenic เหมือนต้นนะครับสิ่งที่ต้นทำมาตลอดก็คือพยายามนะครับ add exercise นะครับที่ยากขึ้นนะครับหรือว่าเพิ่มจำนวนครั้งในการเล่นนั่นเอง แต่ต้นเนี่ยจะชอบที่จะเพิ่มความยากของ exercise มากกว่านะครับจริงๆ exercise มันเยอะมากๆนะครับก็ลองกันดูนะครับว่าพอเราทำ exercise ที่ง่ายนะครับอย่างเช่นการดันพื้นอะไรเงี้ยเมื่อเราทำง่ายแล้วเราก็ลองปรับนะครับไปเป็นพวกท่า pike push up นะครับหรือว่าไปฝึก handstand ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น exercise ที่มันยากขึ้นมานะครับและเมื่อเราทำ handstand ได้เราก็ไป handstand push up ต่อนะครับ ninety degree push up นะครับอะไรแบบนี้นะครับมันจะเป็นการเพิ่มความยาก และเมื่อร่างกายเราสามารถทำท่าที่ยากขึ้นได้เนี่ยแน่นอนว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ และเมื่อกล้ามเนื้อเยอะขึ้นนะครับ ท้องล่างนะครับก็จะหายไปนั่นเองครับ อย่างที่ห้านะครับนอนให้เยอะขึ้นนะครับ หลายคนที่ออกกำลังกายนะครับ บางคนนะครับชอบนอน ห้า ชั่วโมงนะครับหกชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยต้นเป็นคนที่นอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งถ้าไม่ติดงานหรือว่าทำอะไรเยอะเนี่ยจะนอน ขั้นต่ำนะครับขอ เจ็ด ชั่วโมงนะครับถึง แปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับและเวลาในการนอนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุยังน้อยนะครับต้นก็แนะนำให้นอนตั้งแต่แบบอ่าสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างงี้นะครับแต่ถ้า late จริงๆก็พยายามไม่ให้เกินเที่ยงคืนนะครับต้นจะนอนประมาณนี้ไม่เกินเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ตื่นเจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้านั่นเองนะครับเวลาจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งการนอนเนี่ยมันจะส่งผลนะครับกับร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจของเราด้วยนะครับเมื่อเราพักผ่อนดีนะครับสมองเราก็จะกระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็เอ็กซ์ไซส์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ล้านะครับแล้วก็ muscle recovery หรือว่าการซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นอีกด้วยนะครับ อย่างที่ หก นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าทุกคนนะครับออกกำลังกายมาพักหนึ่งแล้วนะครับและสำรวจแล้วว่าไอ้สี่ถึงห้าข้อที่ต้นบอกมาเนี่ยทำถูกต้องหมดเลยนะครับก็ให้ keep going นะครับก็คือทำต่อไปนะครับหุ่นดีๆเนี่ยมันมีแน่ๆนะครับถ้าเราให้เวลากับมันมากพอนะครับอย่างเช่นต้นเนี่ยเล่นปีแรกเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่หุ่นเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงจากคนปกตินะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการหุ่นแบบ athlete นะครับหรือว่าคนที่เขาหุ่นดีๆซิกแพคแน่นๆนะครับอกชัดๆอะไรอย่างนี้นะครับรับรองว่าแต่ละคนเนี่ยผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆนะไม่มีทางที่เราจะมาเล่นได้แค่ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนนะครับหรือว่า หนึ่ง ปีก็แล้วแต่แล้วเราต้องการที่จะมีหุ่นแบบ crazy หรือว่าบ้าๆไปเลยนะครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นโลกนี้มันก็คงไม่แฟร์นะครับกับคนที่ตั้งใจจริงๆนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากได้หุ่นที่ดีจริงนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะครับก็พยายามทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการหุ่นดีหรือว่าการลดไขมันเนี่ยมันเป็น long run นะครับหรือว่าการวิ่งมาราธอนนะครับมันไม่ใช่การวิ่งแข่งที่ใครจะวิ่งเร็วกว่าแล้วก็ชนะนั่นเองนะครับก็ keep going นะครับพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับหก step นะครับ หก key หลักๆนะครับที่จะทำให้ท้องล่างนะครับแล้วก็หุ่นของเราเนี่ยชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ถามเข้ามาในเพจแล้วก็ ดี เอ็ม ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับต้นก็เลยรวมมาพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับหวังว่าจะชอบกันนั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจการเล่นออกกำลังกายแนว Calisthenics นะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับที่ TLLK Intermediate นะครับ Membership นะครับเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับอย่าลืมนะครับสมัคร Intermediate เท่านั้นนะครับคุณก็จะได้ดูคลิปการออกกำลังกายนะครับที่ต้นเนี่ยทำขึ้นมาให้นะครับตามเลเวลนั่นเองนะไม่ว่าคุณจะมี อุปกรณ์นะครับหรือว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับต้นก็สร้าง playlist เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบ่งตามเลเวลเลยเลเวลหนึ่งนะครับเลเวล หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็เลเวลสองนะครับซึ่งมันจะพัฒนาแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับตามความยากจนถึงความสามารถของต้นที่เล่นได้ปัจจุบันนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถเล่นตามกันได้เลยแล้วก็พัฒนาไปพร้อมกันนั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับจนจบคลิปนั่นเองนะครับถ้าใครอยากให้ต้นทำคลิปออกมาเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ